แต่ถามว่าเพื่อนสนิทกิ๊กก็มีที่เป็นแฟนคลับหมอบีเหมือนกันและถ้าถามว่าถึงความแม่นของหมอบี
ครับ
อันนี้กิ๊กพูดตรงๆว่าจากที่กิ๊กเคยทำรายการแล้วก็สัมผัสกับเพื่อนดาราในวงการอ่ะ
อืม
คือความความพิเศษอ่ะมีจริงๆ
ครับ
สำหรับส่วนตัวกิ๊กนะคะ อย่างเช่นสามารถบอกเบอร์โทรศัพท์คนได้ตรงเป๊ะๆๆโดยที่ไม่ผิดแม้แต่เลขเดียว
เขาไม่ได้คัดทะเบียนราษฎร์อะไรมาใช่ไหม
ใช่ คือ คือบางอย่างมันมันตรงอย่างอย่างถ่ายละครด้วยกันกับน้องนางเอกท่านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเขาก็มาเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังแล้วเขายังจดไว้ใน iPad เลยหรือว่า
พี่กิ๊กอันนี้ผมขอโทษขอขั้นนิดหนึ่งถ้าเขาแม่นขนาดนั้นอ่ะหวยวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งอ่ะทำไมเขาไม่ไปซื้อแล้วทำไมต้องมาเปิดรับบริจาคกันทุกวันทุกวันอ่ะพี่กิ๊ก
ค่ะ ไม่คือคืออันนี้หนูพูด อันนี้ต้องหมอหมอปลาค่ะ หนูต้องพูดอย่างนี้นะคะ คือ
เอาละเว้ย
คืออย่างอย่างเรา อย่างกิ๊กอะกิ๊กมองว่า
กูได้กูได้คู่กรณีใหม่แล้ว
เรื่องของความพิเศษอะเรื่องของความพิเศษอะค่ะ สิ่งเหล่านี้มันมีนะ ไม่อย่างนั้นมันจะมีเรื่องในสมัยพุทธกาลที่มีพระเหาะเหินเดินอากาศได้เหรอ
ไม่อันนั้นผมเข้าใจว่าอาจจะมีแต่มันไม่ใช่กับหมอบีล้านเปอร์เซ็นต์พี่
รู้จิตรู้ใจได้ คือคืออันนี้ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า แต่ว่าเรื่องของฌานอภิญญาที่มีเนี่ย มันมีได้แต่มันก็เสื่อมได้ถ้าศีลคุณไม่บริบูรณ์
วัดพระบาทน้ำพุคือจุดขายของเขาคืออะไรพี่หนุ่มคนเป็นเอด
เออ
ก็อีกสามเดือนว่าจะปิดไม่พอ อีกสามเดือนอีกสามเดือนจะปิดวัดจะปิดวัดก็ไม่รู้ให้จะปิดสักที
อุ้ยตาย บาปไหมเนี่ย
อกุศลมันเกิดกับหมอปลาก็แล้วแต่ถ้าเกิดหมอปลายังอยากมีอยู่ก็ต้องให้หมอปลาเป็นต่อไปค่ะ หนูก็ได้แค่เป็นผู้ชี้ทาง คนนั้นนั้นนั้นจะทำหรือเปล่ามันก็เป็นเจตนาของแต่ละบุคคลนะคะ
ทุกคนสอนให้คนเป็นคนดีแม้กระทั่งตัวหมอบีเองอ่ะสอนให้ เป็นคนดีแต่วันนี้ก็ตั้งคำถามว่าแล้วสิ่งที่หมอบีทำอยู่เนี่ยมันดีใช่หรือไม่
เขาจะเขาบอกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์เขาเอาให้บริจาคให้หลวงพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือ พี่หนุ่มเชื่อเหรอ
อ้าวอย่ามาถามคำนี้สิ
สาบานว่าพี่เชื่อ
อย่ามาถามคำนี้สิ
พี่หนุ่มเชื่อปะล่ะผมพูดเลยผมไม่เชื่อ
ไม่หมอปลาหนูพูดอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
เอาละเอา
ขออนุญาตนะคะ หนูคิดว่าสุดท้ายอ่ะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ ใครทำอะไรไว้เขาต้องได้รับผลเช่นนั้นแน่นอน
พี่กิ๊กผมเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม
กิ๊กพูดอันนี้ได้ไหมกิ๊กพูดอันนี้นิดนึงได้ไหมหนังสือศีลห้านี่คราวที่แล้วก็เอามาเนาะ
ครับครับ
ขออนุญาตอีกทีนะ คนที่ลักทรัพย์เอาทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะ สิ่งที่ต้องได้รับมีอะไรบ้างนะคะ ย่อมเกิดในนรกย่อมเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ย่อมเกิดในกำเนิดเปรตวิสัยเกิดเป็นเปรต ย่อมเป็นผู้ยากจนเข็นใจไร้ที่พึ่ง โทษเบาที่สุดหากเกิดเป็นมนุษย์ทรัพย์สมบัติย่อมพินาศ เสียหายทั้งจากน้ำท่วมไฟไหม้พายุพัดหรือเหตุร้ายต่างๆ อย่างไฟนีออนที่เราเห็นเนี่ยมันเกิดดับที่ความเร็ว ห้าสิบ ครั้งต่อวินาที แต่จิตคนเรามันเกิดดับสปีดเร็วมากที่ความเร็ว สี่ ล้านล้านครั้งต่อวินาที นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราทุกคนเมื่อตายปุ๊บจึงเกิดใหม่ทันทีไม่มีระหว่างขั้น อยู่ที่ว่าจิตสุดท้ายเกิดทันที
อ๋อเกิดเลยเหรอ อ๋อตายปุ๊บเกิดเลยอย่างนี้เหรอ
เกิดทันทีค่ะ อยู่ที่ว่าจิตสุดท้ายตายด้วยอะไร ถ้าตายด้วยอกุศลคือความโลภความโกรธความหลง โลภอยากได้กลายเป็นเปรต โกรธเด็ดๆเป็นสัตว์นรกหลงงกงกเป็นเดรัจฉานเอ่ยเหมือนพี่หมูเด้งแบบนี้ค่ะเป็นเดรัจฉานแบบสัตว์สี่ขาที่มีลำตัวขนาดกับแกนโลกเพราะฉะนั้นแต่ถ้าจิตสุดท้ายเราตายด้วยกุศลด้วยสติเราเลือกถึงศีลห้าที่ทำมาเราเลือกถึงบุญ บุญกุศลหรือคุณงามความดีที่เราทำมาเราจะมีสุคติภูมิเป็นที่หมายแต่ถ้าเราไปกับอกุศลไปกับความโกรธเกลียดอาฆาตแค้นพยาบาทสิ่งเหล่านี้เราจะมีทุคติวินิบาตนรกเป็นที่หมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่กิ๊กพูดทุกอย่างอ่ะกิ๊กเป็นห่วงทุกๆคนรวมถึงหมอปลาด้วยค่ะ
ครับ
กิ๊กถึงอยากให้หมอปลามีความสุข
อ่า
ในชีวิต
ไม่
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
ไม่ของผมเนี่ยพี่กิ๊กไม่พี่กิ๊กเวรของผมเนี่ยเวรย่อมระงับด้วยการถีบหน้าอีเวรผมยอมรับความจริงเลย
ปลา
<laughs> ชีวิตผมเป็นแบบนี้จริงพี่เพราะผมไม่สามารถที่จะรับได้ว่าก็มึงเป็นคนเลวแล้วให้เราไปสรรเสริญมึงเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะพี่
ไม่ใช่หมอปลากิ๊กไม่ได้ให้หมอปลาสรรเสริญคนไม่ดีนะ
เข้าใจพี่
แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเราทำหน้าที่ได้ที่เราทำที่สำคัญต้องรักษาใจตัวเองอย่าให้มีกุศลเกิดขึ้นบ่อยๆ
ผมเข้าใจพี่กิ๊กนะที่ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรแต่สำหรับหมอปลานะพี่กิ๊กผมไม่แนะนำให้ใครเหมือนผมนะแต่ของผมคือเวรย่อมระงับด้วยการถีบหน้าอีเวร
แล้วก็จะเกิดแล้วก็เจอกันอีกไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้น
ผมอยากเจออีกครับ
งั้นก็งั้นหมอปลา
ผมอยากจัดการไอ้พวกนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่งั้นหมอปลาก็ต้องเจอต่อไปค่ะ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากเลือกเวหมอปลาก็เลือกแบบหมอปลา
เป็นคน เป็นคน เป็นคนชัดเจน
ใครอยากเลือกแบบกิ๊กก็มาทางแบบที่กิ๊กแนะนำ
อ่า
อย่างที่พระพุทธเจ้าอยากให้เราเป็นแล้วแต่คุณผู้ชมเลือกเลยค่ะเพราะ
คือผมชัดเจนพี่หนุ่ม
อืม
ว่าเราเกิดคนเดียวเราตายคนเดียวและเมื่อเราตายแล้วเราต้องเดินทางต่อคนเดียวกับเสบียงบุญหรือเสบียงบาปที่เราทุกคนกระทำให้กับกระแสชีวิตตัวเองอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเลือกเถิดเลือกให้ดีเถิดค่ะ
ปลาร้องวีดแน่ เออไอ้ก่อนตาย